ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับ อาจารย์ขอฝากไว้ครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ แผ่นมงคลชะตาชีวิตคือการที่อาจารย์นะครับจะเขียนดวงชะตาชีวิตของคุณนะครับ ไว้ที่แผ่นนี้นะครับ ซึ่งจะล้อมรอบด้วยดาวที่มีตำแหน่งโดดเด่นตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวเกษตรมหาจักรมหาอุดราชาโชคนะครับ เป็นตำแหน่งที่เสริมมงคลต่อตัวของท่านเองครับ สามารถที่จะนำแผ่นนะครับมงคลชะตานะครับ บูชานะครับ ไว้ที่นะฮะหิ้งพระนะครับผมใต้ฐานพระพุทธรูปนะครับ หรือนะครับใส่กรอบบูชาได้นะครับ ใครสนใจนะครับให้อาจารย์เขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ เพียงแผ่นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ใครที่สนใจนะครับที่จะบูชาดวงชะตาชีวิตของตัวคุณเองนะครับ สามารถที่จะสอบถามได้ที่ ไลน์ แอส ไอ horomaster ครับ สวัสดีครับ คนที่เกิดนักษัตรขาลนะครับ ประจำช่วงเดือนตุลาคมนะครับ ปี สองห้าหกสาม แนวโน้มของการดำเนินชีวิตของคุณในช่วงนี้นะฮะ จะเป็นอย่างไรบ้างให้ผมบอกกล่าวให้คุณฟังกันนะครับ พื้นฐานดวงครับของคนที่เกิดนักษัตรนะฮะ ขาลนะฮะ ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผม ในช่วงปัจจุบันนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นแปลว่าคุณจะติดต่อนะฮะ เจรจาพาทีเรื่องอะไรก็ตามทีนะครับเป็นพื้นฐานดวงที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในช่วงปัจจุบันนี้ครับ บางคนนั้นบอกว่าอาจารย์นะ ห่างไกลนะฮะ จากบ้านเก่า อ่า บ้านเก่า อ่า มีบ้านเก่าให้กลับอยู่นะฮะ ช่วงนี้เดินทางนะฮะ กลับบ้านเก่านะฮะ ลาพักร้อนได้เป็นการดีนะครับ แต่ช่วงนี้อาจจะต้องเป็นการลาพักหน้าหนาวนะ ไปพักผ่อนหย่อนใจนะ บิ้วในเรื่องเกี่ยวข้องกับอารมณ์นะ ต่างๆปุ๊บ มันจะได้พลังที่ดีนะ ใกล้ชิดธรรมชาติมันจะส่งผลดีต่อ อ่า วิถีพลังของตัวคุณในช่วงปัจจุบันนี้นะครับ ในพื้นฐานดวงชะตาชีวิตในหลักโหราศาสตร์แล้วเนี่ยนะฮะ มองกลับไปที่เรื่องของการงานนะครับ พื้นฐานดวงเนี่ยชะตาชีวิตปุ๊บเนี่ยดาวตัวแทนนะฮะในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะครับ มีตำแหน่งนะครับของความมั่นคงครับเกิดขึ้นในช่วงปัจจุบันนี้นะครับ แต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกแล้วว่าดวงเนี้ยนะอย่าหักโหมนะฮะมากจนเกินไปนะครับ ทำอะไรก็ตามทีนะมีความพอดีพอดีได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะเสาร์อาทิตย์ยังหอบงานมาทำอยู่ จะต้องไปติดต่อเรื่องของการงานในช่วงเสาร์อาทิตย์อีกอะไรแบบนี้เนี่ยอาจารย์ไม่แนะนำนะครับทำงานจันทร์ถึงศุกร์ปุ๊บเนี่ยเสาร์อาทิตย์นะฮะไปพักผ่อนหย่อนใจ บ้างจะเป็นการดี มันถึงจะส่งผลที่ดีต่อพลังในตัวคุณ หรือแม้แต่ในเรื่องเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายของตัวคุณในช่วงจังหวะของเดือนนี้นะครับ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับเงินทองนะฮะ ตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายได้นะครับ พื้นฐานดวงในช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ มีรายได้นะฮะเข้ามานะครับ เป็นกอบเป็นกำนะครับ ในช่วงภาวะของปัจจุบันนี้นะครับ มุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้จ่ายอย่างสะดวกสบายนะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายรับหมุนเงินไม่ทันนะครับ จะมีแนวโน้มนะ มีคนมาช่วยหาทางออกให้เรื่องของปัญหาของการเงินของคุณในช่วงนี้ให้ผ่านพ้นเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนครับนะ ฟังแล้วน่าจะชื่นใจมากกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับ ส่วนในเรื่องของ ชีวิตส่วนตัวล่ะเป็นอย่างไรบ้าง ในพื้นฐานดวงชะตาชีวิตเนี่ยในหลักของโหราศาสตร์แล้วเนี่ยดาวตัวแทนนะฮะในเรื่องเกี่ยวข้องกับคู่ครองนะครับ ถือว่าช่วงจังหวะตอนนี้เนี่ยมีมุมที่จะมีสุขภาพร่างกายนะฮะเจ็บป่วยได้นะหรือพื้นฐานดวงชะตาชีวิตคุณอาจจะมีมุมของการห่างเหินห่างไกลกับคู่ครองได้นะฮะไม่ทางตรงก็ทางอ้อมแต่ถ้าเรามองในเรื่องเกี่ยวกับนะการทะเลาะเบาะแว้งนะครับช่วงนี้มีเหตุที่จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่ได้ไม่มากก็น้อยเพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรหันหน้าคุยกันนะครับปัญหาจะได้ไม่บานปลายไปมากกว่านี้นะครับแต่นี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะครับใครที่อยากที่จะปรึกษาเรื่องแบบละเอียดอ่อนมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวกับผมอาจารย์ภู่ก็สอบถามนัดหมายอาจารย์ได้ที่ line at sign horomaster นะครับหรือใครอยากที่จะเขียนแผ่นมงคลเสริมดวงชะตาชีวิตตอนนี้ยังไม่มีค่าจัดส่งนะครับนะสั่งก่อนนะเขียนก่อนนะครับผมในราคาพิเศษในชั่วโมงนี้นะครับก็สอบถามกันได้ที่ line at sign horomaster เช่นเดียวกันนะครับ